อีกหนึ่งพระเอกสุดหล่อนะครับสนยุกต์อัพรูปลง IG ซึ่งโพสต์นี้เนี่ยทำเอาแฟนคลับรวมถึงตัวเราเนี่ยเขินตัวบิดเลย เพราะว่าหล่อเกิน ในส่วนของคอมเมนต์นะครับก็มีชาวเน็ตหรือว่าแฟนคลับมากมายเลย เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับโพสต์นี้ของหนุ่มสนยุกต์จำนวนมากเลย ไม่ว่าจะเป็นหล่อมากครับพี่สนหยุดหล่อแป๊บหนึ่งได้ไหมคะหนูหายใจไม่ทัน จะหยุดหล่อกี่โมงคะเนี่ย ชอบตอนพี่สนยิ้มอ่ะหล่อน่ารักมากเลยค่ะ ยิ่งวันยิ่งหล่อเท่ขั้นเทพของแท้ โอ้ย หล่อมากพ่อคุณเอ๋ยลุคนี้ โห พี่สนหล่อมากหล่อไม่เกรงใจใครเลยน่ารัก ยิ่งไปกว่านั้นนะครับยังมีคอมเมนต์ที่เป็นทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษอีกมากมายเลย ก็เอาเป็นว่าโพสต์นี้ของหนุ่มสนเนี่ยคือหล่อจริงๆ หล่อขั้นเทพของแท้ คือส่วนตัวเราเนี่ยเราติดตามหนุ่มคนนี้มาตั้งแต่ละครเรื่องแก้วล้อมเพชรเลยหลายปีมากๆเลยจ้า